นะ Happy birthday to you พี่ คือทุกๆปีอะพี่มาหาน้องมาดูแลน้องตลอดใช่ไหมพี่อันนี้วันเกิดพี่นะพี่นะ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่ธีรชัยแล้วก็กรุงศรีออโต้น้องเอนะครับที่ดูแลน้องด้วยความรักนะพี่นะ ขอให้พี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงและพี่ขับรถเยอะขอให้พี่เดินทางปลอดภัยเป็นที่รักของน้องตลอดไปพี่ขอบคุณครับพี่
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณเขา
<laughs>
ตกใจเลยแบบว่าอะไรเนี่ยยังมีด้วยเหรออะไรเงี้ย ของสมชายอรัญมากนะครับที่ก็เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับไม่ว่าทีมงานไฟแนนซ์ทุกที่เหมือนกัน
ครับพี่
เนาะขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ Happy birthday to you ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ขอบคุณนะครับ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวใส่กล่องให้พี่